สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยมาเจอทุกคนในแบบโอกาสพิเศษกว่าทุกครั้งนะคะ เอ๊ะ พิเศษยังไง คำตอบก็คือคลิปนี้อ้อยตั้งใจที่จะมาขอบพระคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เพื่อนๆ แฟนๆ FC ทั้งที่ติดตามกันมาเนิ่นนานแล้วตั้งแต่แรกๆนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน และแม้กระทั่งผู้ที่เพิ่งจะเข้ามารับชม เพิ่งมาติดตามใหม่ ขอบพระคุณจากใจจริงๆนะคะ ก่อนอื่นต้องเท้าความสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆว่าเพราะอะไรอ้อยถึงต้องมาทำคลิปนี้ จุดประสงค์ที่มาทำคลิปนี้ก็คือ 1 เลย เพื่อต้องการมาขอบคุณทุกท่านอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ และ 2 ก็คืออ้อยอยากจะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์การทำ YouTube ของตัวเองให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆฟัง เผื่อว่าประสบการณ์ของอ้อยหรือสิ่งที่อ้อยกำลังจะพูดไปเนี่ย มันอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ หรือว่าใครที่กำลังคิดท้อใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการทำ YouTube หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ คือวันนี้อยากจะมาให้กำลังใจกันค่ะ ก็ขอเริ่มเล่าแบบนี้แล้วกันนะคะ ว่า อ้อยเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่เริ่มแรกเนาะจนถึงวันนี้ก็ 1 ปีครึ่งค่ะ 1 ปี 6 เดือน ตอนนี้มียอด Subscribe มีผู้ติดตาม 10,000 คนนิดๆค่ะ เป็นอะไรที่แบบ ปลื้มมาก อันนี้พูดจากใจเลย บางท่านอาจจะคิดต่างนะคะว่าเฮ้ยใช้เวลาปีครึ่งเพิ่งจะแตะหลักหมื่น คิดว่าใช่แล้วหรอ โอเค ประสบความสำเร็จแล้วหรอ ทำเป็นมาปลื้ม หรืออะไรก็ตามแต่นานาจิตตัง อันนี้อ้อยก็ไม่ว่ากันนะคะ เพียงแต่ว่าคลิปนี้อยากจะมาพูดในมุมแล้วก็ในความรู้สึกลึกๆส่วนตัวของอ้อยเอง ก็แค่นั้นนะคะ แล้วทำไมอ้อยถึงต้องรู้สึกขอบคุณ รู้สึกดีใจปลื้มขนาดนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าอ้อยไม่เคยคิดมาก่อนค่ะ ว่าจะถึงจุดนี้ คือมันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายมากค่ะ ถึงตรงนี้ก็ขอเล่าย้อนนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าอ้อยก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาบ้านๆติดดินคนนึงเนาะ ไม่ได้มีชื่อเสียง ไม่ได้เป็นคนโด่งดังอะไร ครอบครัวไม่ได้มั่งมี ไม่ได้เพอร์เฟกต์อะไรเลย ใช้ชีวิตต่อสู้ทำงานเหมือนเพื่อนๆหลายๆคน ทำงานมาหลายรูปแบบทั้งหนักทั้งเบา ล่าสุดก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ก็สาวโรงงานคนนึงค่ะ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเนาะ เราก็ทำงานประจำส่งเงินให้ที่บ้าน คิดแค่ว่าทำงานเก็บเงิน พอถึงจุดหนึ่งบั้นปลายชีวิตเราก็จะกลับถิ่นฐานภูมิลำเนา อะไรคิดประมาณนี้เหมือนเพื่อนๆทั่วๆไปหลายๆคนนะคะ ที่เป็นคนใช้แรงงานจากบ้านจากถิ่นฐานอะไรประมาณนี้ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งมันเป็นจุดพลิกผันในชีวิตเนาะเพื่อนๆ ก็สถานการณ์โรคระบาดอย่างที่เราทราบกันอยู่เนาะ มันก็มีความจำเป็นทำให้อ้อยต้องได้กลับถิ่นฐานบ้านเกิดภูมิลำเนาก่อนกำหนด แล้วก็ได้กลับย้อนมาสู่จุดเดิมก็คือบ้านเกิดของเรา พอได้กลับมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ อ้อยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรหลายอย่างให้เราได้ทำมากเลยอะ มีหลายอย่างที่ให้อ้อยได้ทำได้เรียนรู้ และอ้อยก็ได้คิดต่ออีกนะคะ ในตอนนั้นว่าในสิ่งที่เราได้ทำได้เรียนรู้น่ะ อาจจะมีเพื่อนๆหรือบางท่านที่เขายังไม่รู้แบบเราก็ได้ เอาจริงๆ อ้อยไม่ได้มีความรู้ไม่ใช่คนเก่งไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็คือคิดว่าอาจจะมีหลายๆท่านที่สนใจเหมือนอ้อย คิดอยากจะทำแบบอ้อย แต่อาจจะยังไม่มีโอกาสหรืออะไรก็ตามแต่ หรือว่าอยากมีข้อมูลอะไรประมาณนี้ และอ้อยได้ลงมือทำมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่อ้อยได้เปิดช่อง YouTube ด้วยจุดประสงค์ที่ว่าอยากเล่าอยากแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองได้ลงมือทำลงไปในโซเชียล แค่หวังว่าเผื่อจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยกับผู้ที่สนใจ ส่วนเรื่องรายได้ชื่อเสียงเงินทองอะไรต่างๆนานาอันนั้นไกลความคาดหมายสำหรับอ้อยมากค่ะ ไม่ได้คิดตรงนั้นเลยจริงๆ แต่ว่าทุกเรื่องราวที่เรานำเสนอออกไปก็ตั้งใจทำในทุกๆเรื่องเนาะ แล้วพอผ่านมาสักระยะหนึ่งจากที่ไม่มีคนติดตามผู้ติดตามเป็นศูนย์ ก็เริ่มมีเพื่อนๆมาให้กำลังใจมาติดตามประมาณหนึ่งเพิ่มมากขึ้นทีละนิดทีละนิด ระหว่างนั้นเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยมีกำลังใจก็ทำไปเรื่อยๆ จนผ่านไป 8 เดือนอ้อยก็ผ่านกฎ YouTube แล้วก็เริ่มเปิดสร้างรายได้ พอถึงช่วงนั้นมันทำให้อ้อยคิดได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องปรับปรุงเราจะต้องพัฒนานะ ต้องมีคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์มานำเสนอแก่ผู้ชมต่อๆไปนะ และอ้อยก็ทำแบบนั้นนะคะ ทำมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ พูดจากใจเลยนะคะว่าทุกคลิปทุกเรื่องราวที่นำเสนอออกไป ตั้งใจทำแล้วก็สื่อสารด้วยความจริงใจจริงๆค่ะ การที่เราเป็นคนธรรมดาเนาะ อ้อยเป็นผู้หญิงธรรมดา เป็นคนธรรมดา ไม่ได้มีวิชาการ ไม่ได้มีความรู้มาก ไม่ใช่คนเก่งอะไรนักหนา แน่นอนละค่ะ มันก็อาจจะมีข้อที่ว่าผิดพลาดไปบ้าง สำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง ถูกบ้าง ผิดบ้าง แต่ว่าทุกเรื่องราวมันก็คือล้วนแต่ว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงล้วนๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอ้อยจะไม่ปิดกั้นนะคะ ยินดีรับฟังทุกคำติชม ทุกข้อเสนอแนะ จะเห็นว่าในทุกคลิปที่อ้อยเผยแพร่ไป จะไม่มีคลิปไหนที่ปิดคอมเมนต์เลยค่ะ ก็ยินดีรับฟังทุกเรื่องราวทุกความคิดเห็น ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ทีนี้และถ้าถามว่าทำมาประมาณ1ปีครึ่ง อ้อยได้ประโยชน์อะไรจาก YouTube บ้าง เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเป็นข้อๆเลยค่ะ 1เลยนะคะ สิ่งที่ได้ข้อแรกแน่นอนก่อนอะไรทั้งสิ้นเลย คืออ้อยได้ฝึกฝนตัวเองค่ะ การที่เราจะโพสต์หรือว่าลงคลิปสักคลิปหนึ่งใน YouTube นะคะ มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างเนาะ ทั้งเรื่องคอนเทนต์ การพูด การถ่ายทำ การเรียบเรียงเนื้อหาต่างๆ นานารวมไปถึงการตัดต่ออะไรพวกนี้ มันเป็นการใช้ทักษะทั้งหมดเลยค่ะ แรกๆบอกได้เลยว่าติดขัด ยาก แต่พอเราทำไปเรื่อยๆมันทำให้เราคิดเป็นระบบ แล้วก็มีทักษะมากขึ้นค่ะ 2นะคะ อ้อยได้กำลังใจและแรงผลักดันที่ดี ได้กัลยาณมิตรด้วยค่ะ YouTube ทำให้เราเรียนรู้แล้วก็รู้จักโลกทัศน์ที่กว้างขึ้น หลายๆท่านที่รู้จักกับอ้อยใน YouTube แต่ละคนน่ารักมาก เพื่อนๆใน YouTube บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่น่ารักกันทุกคน เราไม่เคยเจอหน้ากัน บางคนอยู่ต่างประเทศ หลายคนอยู่ต่างจังหวัดต่างแดนต่างถิ่นฐาน แต่เราสามารถสื่อสารและให้กำลังใจกัน แลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน แค่นี้อ้อยว่าก็สุดยอดแล้วค่ะ ส่วนข้อ 3 นะคะ คราวนี้มาพูดถึงประโยชน์ในแบบที่เป็นรูปธรรมกันบ้างค่ะ แน่นอนนั่นก็คือเรื่องรายได้นั่นเองนะคะ จุดประสงค์และเป้าหมายในการทำ YouTube ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะสำหรับอ้อยบอกได้เลยว่ารายได้จาก YouTube เนี่ยไม่ได้ถือเป็นรายได้หลักค่ะ ตอนนี้ได้รับรายได้ประมาณนึง แต่ว่าก็ไม่ได้มากมายอะไรเนาะ แต่ว่าพอเราพูดถึงเรื่องรายได้เนี่ย พอมาถึงจุดหนึ่งที่เราเริ่มมีคนรู้จัก มีคนติดตามประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยเพื่อนๆ มันจะมีผลดีตรงที่ว่าเราสามารถต่อยอดในการเพิ่มรายได้ เพิ่มช่องทางของเราได้อีกทางหนึ่ง ยกตัวอย่างคืออย่างอ้อยเนี่ยตอนนี้ก็คือมีรายได้จากค่าโฆษณาก็นิดนึง แต่ว่าอีกทางหนึ่งก็คือจะ เริ่มมีแบบว่าประมาณมาติดต่อมาให้เรารีวิวสินค้านู่นนี่นั่นอะไรเล็กๆน้อยๆก็ถือเป็นช่องทางเสริมได้อีกทางหนึ่งอาจจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่ามันก็เป็นการเพิ่มรายได้และเพิ่มประสบการณ์ให้เราด้วยเนาะแล้วอ้อยก็คิดว่าไม่แน่บางทีอาจจะมีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ว่าเป็นของอ้อยเองอาจจะนำมาโปรโมทกับเพื่อนๆผ่านช่องทาง YouTube ของอ้อยช่องทางนี้ก็ได้ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็สนับสนุนกันต่อๆไปนะคะเดี๋ยวมีอะไรอ้อยก็จะมาอัปเดตให้ฟังอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ค่ะและช่วงสุดท้ายนี้นะคะอ้อยก็อยากบอกเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกคนนะคะว่าอ้อยจะตั้งใจทำคลิปแล้วก็หาคอนเทนต์ดีๆที่มีประโยชน์มาฝากท่านผู้ชมต่อๆไปค่ะ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวอยากจะมาเล่าอยากจะมาแชร์สู่กันฟังนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆได้บ้างยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันต่อไปเนิ่นนานนะคะคลิปนี้ก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่ท่านผู้ชมแค่นี้นะคะขอบพระคุณทุกการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ